กับวัยรุ่นยางจีนครับแท็กบี
หมดยังครับ หนึ่งจุดเก้าแท็กเอครับหมดยัง
มาครับกับวัยรุ่นยางจีนครับ สิบสองเจ็ดเก้าแปดสิบสองเจ็ดเก้าแปด เนี่ยคณะเซียนครับ ใต้คลองสิบเอ็ดครับตู่บางมดครับ เจ้าพ่อมิดไนท์ กับรุ่นแข่งขันวัยรุ่นยางจีน
ทางสนามแจ้งมาว่าหมายเลขเจ็ดศูนย์หกนะครับมาสเตอร์วิสแล้วก็เจ็ดศูนย์เก้านะครับ ถ้าท่านไม่มา ภายในห้านาทีนะครับผมขออนุญาตตัดสิทธิ์นะครับ